กลายเป็นว่ามันล้อมหน้าล้อมหลัง
อืม
คนที่อยู่ข้างบนจึงไม่สามารถลงมาได้คนเจ็บหนีไม่ได้มีบางคนตายทั้งเป็นแต่ที่สยองคือคนขับมือหนึ่งคนขับมือสองเขานั่งหน้าทั้งคู่ก็ตายทั้งคู่ร่างไปบูบี้เพราะว่าเขาไปชนที่ท้ายของรถเทรลเลอร์ไปเจอเหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่เขาเจอต่อหน้าต่อตา
ค่ะ
เดินไปที่เกิดเหตุได้เลย และใช้ความระมัดระวังเนื่องจากมีน้ำมันรั่วไหล
อืม
รถทัวร์สายหนองคายระยองนี่คันแรกคันที่อยู่ท้ายสุดไปชนรถเทรลเลอร์22ล้อที่อยู่ตรงกลางและคันที่อยู่หน้าสุดซึ่งเทรลเลอร์ไปชนอีกทีคือรถบรรทุก14ล้อพอชนตุ้มไฟพรึบไฟพลับเจ็บนับ40กว่ารายครับเจ็บ41รายตาย7ศพครับการนำลำเลียงร่างแต่ละร่างลงมาค่อนข้างทุลักทุเลเพราะไฟบางจุดก็ยังไม่จบความร้อนก็ยังกระจายแถมผู้เคราะห์ร้ายบางรายหลายรายไม่เกรียมไปต่อหน้าต่อตาเจ้าหน้าที่เดี๋ยวดูวินาทีตอนที่ค่อยๆลำเลียงร่างลงมา